เวลาที่คุณขอความปรารถนาต่อจักรวาล จักรวาลไม่ได้ฟังเสียงของคุณ ไม่ได้คัดแยกด้วยภาษาว่าเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาต่างๆ หรือไม่คัดแยกว่าคุณเป็นชนชาติศาสนาใด แต่จักรวาลจะคัดสรรและฟังเสียงของความรู้สึกของคุณเท่านั้น ความรู้สึกจินตนาการที่มีความรู้สึกหรือคำพูดที่มันมีความรู้สึกเข้าถึงสิ่งที่คุณปรารถนา คุณรู้สึกได้ครอบครองมันแล้ว เท่านั้นจักรวาลถึงจะส่งสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการมาให้กับคุณได้ ถ้าคุณแค่เขียนออกไปด้วยตัวหนังสือโดยที่คุณไม่ได้รู้สึกกับสิ่งที่คุณเขียน คุณก็ไม่สามารถเชื่อมต่อกับจักรวาลได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกสัมผัสได้ถึงสิ่งนั้น คุณรู้สึกได้เป็นเจ้าของครอบครองความรู้สึกนั้นแล้ว คุณก็จะได้สิทธิ์ในการครอบครองสิ่งนั้นจริงๆ ความรู้สึกของความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก การเงิน การงาน หรือสิ่งต่างๆ ที่คุณอยากจะได้ครอบครองสถานการณ์ การมีชีวิตที่ดีสมดังปรารถนานั้น มันมีความรู้สึกซ้ำๆกันเพียงแค่ไม่กี่ความรู้สึกเท่านั้นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกมีความสุข ความรู้สึกปิติเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความรู้สึกมีเมตตา ความรู้สึกปิติยินดีกับสิ่งที่ได้รับ หรือว่าผลลัพธ์ที่คุณได้ มันเท่ากับว่าคุณต้องสร้างความรู้สึกนี้กับทุกๆสถานการณ์ในชีวิตของคุณบ่อยๆ แล้วคุณจะแมทช์กับ vibration ของจักรวาลหรือว่าคลื่นพลังงานของจักรวาลทำให้คุณสามารถดึงผู้คนสถานการณ์ หรือแม้กระทั่งสิ่งของที่คุณปรารถนาต้องการมาครอบครองได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นผู้ครอบครองความรู้สึกถึงความสำเร็จนั้นแล้ว คุณจึงจะได้เป็นผู้ครอบครองในโลกของความเป็นจริง คอร์สจิตจักรวาลแห่งความมั่งคั่ง เป็นคอร์สที่ครูรังสรรค์ความสำเร็จมาไว้ในคอร์สนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่งคั่งทั้ง หก ด้าน ชีวิต การเงิน การงาน จิตวิญญาณ และการตื่นรู้ ดังนั้นคุณสามารถลงในคอร์สนี้ได้เลยค่ะ